คือในข้าวเนี่ยก็จะมีพวกวิตามินเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ อย่างเช่นวิตามิน B2 เนาะ อย่างในเด็กๆเนี่ยบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยทานข้าว
อืม ใช
จะทาน่เป็นพวกขนมหรือน้ำอัดลม <laughs> หรือน้ำหวานอะไรเงี้ยที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยก็อาจจะมีแผลเล็กๆที่มุมปากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดจากการที่ขาดพวกวิตามิน B2 ได้นะคะ
<laughs> อ่า อืม
รวมถึงมันเป็นเขาเรียกว่า ตัวช่วยเสริมสร้างในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกาย ดังนั้นเนี่ยในวัยเด็กเนี่ยไม่ควรที่จะขาดสารอาหารในกลุ่มนี้ก็คือคาร์โบไฮเดรตที่มาจากข้าวนั่นเองเนาะ
คาร์โบไฮเดรต
รวมถึงในข้าวกล้องนะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
มีอิสระ
ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า
อืม
1 ต้านแก่
ใช่
นะต้านในเรื่องของมะเร็งเนาะ เวลาที่ร่างกายเรามีอนุมูลอิสระในร่างกายสูงๆมากๆ มันก็ส่งผลให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมีโอกาสเสื่อม แล้วก็กลายไปเป็นเนื้อร้ายหรือเซล่ล์ที่ไม่ดีหรือเป็นมะเร็งได้
ใช
ดังนั้นการทานพวกข้าวกล้องพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของ มะเร็งได้ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง เพราะว่าอย่างในข้าวเนี่ย นอกจากมีวิตามิน B แล้วก็จะมีวิตามิน E ด้วย ซึ่งวิตามิน E เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ ก็วิตามิน B3 อันนี้ก็บำรุงในเรื่องของสุขภาพผิวนะคะ ผิวหนังรวมถึงลิ้นด้วยนะคะ เสริมสร้างในเรื่องของการทำงานของระบบประสาทในเรื่องของรูทีน เบต้าแคโรทีนเนาะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสายตาได้ดีนะคะ ป้องกันในเรื่องของโลหิตจาง เพราะว่าในข้าวนะคะ
อืม
จะมีธาตุเหล็ก แล้วก็มีธาตุทองแดงด้วยนะคะ ลดการจับตัวของลิ่มเลือด ลดความเสี่ยงของการเกิดในเรื่องของโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดนะคะ เสริมสร้างเม็ดเลือดแดง เพื่อที่จะให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ดีนะคะเนี่ยเชื่อไหมในสรรพคุณที่อยู่ข้างหน้าที่ลิสต์มาเนี่ย มาจากข้าวกล้องทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรที่จะเลือกทานข้าวที่ไม่ขัดสี เพราะจริงๆแล้วประโยชน์อ่ะมันก็อยู่ตรงนี้ล่ะ
ใช่
ในสีเข้มๆที่เราเห็นในเรื่องของกากใยหรือวิตามินแร่ธาตุต่างๆอะค่ะ มันก็จะอยู่ ตรง
รอบ
รอบๆตัวเม็ดข้าวอะเนาะ
Protriva ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ห่วงใยทุกคนในครอบครัว